ทั่วๆไปเลยขนมน่ากินไหม ถุงละ20 บาท ตลาด
ขอบคุณค่ะ
ทุ่งพรุ61มีแยกเป็นชั้นๆใส่น้ำแข็ง
อันนี้นะ อันนี้มันหวานอยู่แล้วหรือว่าไงครับ
ค่ะทานได้เลยค่ะ
อ๋ออันนี้ของวัดช่องเนาะ
อ๋อ
จ้ะ
มีแตงไทย นี่น่ากิน แมลงทอดแมลงทอดไม่เห็นที่ประเทศจีนนะ แมลงทอดนี่หว่า20 บาท
บอกว่าอะไร
อันนี้หัวหมู ร้านนี้ยำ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  ต้องดูฝั่งนั้น น้ำเย็นเย็นน้ำเย็นเย็น นี้ไม่ใช่ตลาดนัดนะอันนี้คือตลาดหลักๆเลยของตลาด ทุ่งพรุ พลาซ่า ที่เขาเรียกว่าตลาดใหม่ ชมกันไปทั่วๆเลยบางร้านก็สวยดี
สวัสดีค่ะที่พี่สั่งนี่ใช่ไหมยังไม่ได้เลยเนี่ยลืมแล้ว นึกไม่ออก
ซุปไก่ ผลไม้ดีกว่า ซื้ออันนี้15 บาทนะ ลูกละ15 บาท สาลี่ เอาสาลี่ไปสักลูกหนึ่ง แอปเปิ้ล7 บาท